ข่าวแรกของเรามาเริ่มกันที่พี่เอศุภชัยกันก่อนเลยดีกว่านะคะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบ้านพี่เอถูกยกเค้าค่ะ ล่าสุดทางตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้ามีคนร้ายนะคะ ได้แอบบุกเข้ามาลักทรัพย์ภายในบ้านของนักปั้นชื่อดังพี่เอศุภชัย หอบของแบรนด์เนมหรูมูลค่าความเสียหายกว่า 2 ล้านบาทเลยค่ะ ซึ่งต่อมาทางด้านชุดสืบสวนก็เร่งหาตัวคนทำผิดนะคะ โดยตรวจสอบเส้นทางที่มาของสินค้าที่น่าสงสัย จนทราบว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุนั้นก็คือนายธนันดรหรือไฟล์ค่ะ นักร้องหนุ่มอายุ 29 ปี ซึ่งหลังจับกุมได้เนี่ยทั้งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพทางน้ำตาเลยนะคะ บอกว่าได้ก่อเหตุจริง เพราะว่าต้องการนำเงินเนี่ยไปใช้หนี้พนันออนไลน์ค่ะ แล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่เจ้าของบ้านเผลอทำการลักทรัพย์สิ่งของมีค่าค่ะ